สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนทำสกุชชี่เช่นเคยนะ สกุชชี่ที่เราจะสอนทำก็ ขอหาแป๊บหนึ่งนะ เจ็บมืออะ หายเหรอ
ชีวิตนี้
ก็เป็นข้าวปั้นจิ๋ว อันนี้ อีกอันนึงอ่ะเราว่าจะสอนทำอยู่แต่ว่ามันน่าจะใช้เวลานานมากเกินไปกลัวคลิปมันจะยาวเนาะ ทำสอนทำอันนี้ก่อนเลย แป๊บนึงนะไปเอายาสังเคราะห์ ไม่ต้องดิ มีอยู่แล้ว เราเตรียมมา ให้เราเตรียมยาสังเคราะห์หรือถุงอะไรก็ได้นะอุ้ยผมนะ จากนั้นให้เราเตรียมเทปใส ไม่ต้องเตรียมดินสอดิ กรรไกร ก็มาเริ่ม จากนั้น <laughs> ทำไม ช่างมันเถอะ
อืม
เราก็
เธอจะดีหรือเธอจะร้าย
ทำใหม่ทำใหม่ทำใหม่
บอกฉันให้เข้าใจสักที
ขอโทษที่มีเสียงรบกวนนิดหน่อยเนาะ เพราะว่าเราอยู่ที่บ้าน
อู้อู้อู้
มันก็เลยต้องมีเสียงรบกวน
อู้อู้
ถึงที่บ้านจะไม่มีเสียง
อู้
อะไรจากด้านนอกมารบกวนแต่มันยังมีสิ่งด้านในมารบกวนนะคะ
อู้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  Here we go, here we go, here we go
เป็นอะไรอ่ะ
ร้องเพลงไง
เข้าไปร้องเพลงแปลกๆอ่ะ
ฉันร้องเพลงไง
โอเคจากนั้นเราก็จะเล่น
ดีน่าเขาจะสอน มุมกล้องลูกอ่ะลูกต้องเห็นตัวเองเยอะๆแบบนั้นไม่เห็นอะไรเลยไม่เห็นแค่หลังคา เออ ถ้าหนูจะนั่งหนูก็ต้องปรับโทรศัพท์ใหม่ให้มันเห็นหน้าหนูเยอะๆให้มันเห็น ไม่ใช่ไม่ใช่ขึ้นข้างบนนั่นแหละ
โอ๊ย
ก้มเอองั้นแหละไม่ใช่ก็วางไว้ให้ตรงๆ เออแบบนั้นแหละ
เห็นอะไรบ้าง
เออให้มันเห็นทำด้วยสิ เออ
เราก็ตัดมาพอดีเลยนะ
เออ
ตัดมาให้พอดีพอดี พอดี พอดีพอดีแล้วก็ ห่อเลย วันนี้อาจจะทำไม่สวยนะ เพราะว่าเราขี้เกียจมันดึกมากแล้ว แต่ว่าพรุ่งนี้เราไม่ไปโรงเรียนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ทุกคนคอมเมนต์มาได้นะว่าจะให้เราทำสกุชชี่อะไร คอมเมนต์มาได้ตลอดเลย เดี๋ยวเราไปตอบกับคอมเมนต์เราสัญญาว่าเราจะตอบกลับ เขาสัญญาว่าเขาจะตอบกลับ แต่ว่าบางครั้งเขาก็ไม่ได้ตอบกลับนะ เพราะว่าเขาขี้เกียจ เขาขอทำใหม่ เพราะว่าอันเมื่อกี้มันไม่ได้อะอันเมื่อกี้มันเฉยๆอะ ก็อันเมื่อกี้ ใช่ไหม มันเละเทะตุ้มเป๊ะเกินไปเราก็เลยต้องเปลี่ยนอันใหม่ เราจะทำเป็น ชูชิข้าวปั้นนะ เราไม่เอาข้าวปั้นดีกว่า เราเป็นรูปหน้ายิ้ม อุ๊ยลืมไปเลย ลืมบอกให้ทุกคน
ทุกคน
ลืมบอกให้ทุกคนเตรียมกระดาษ A4 ด้วย
ทุกคนเตรียมกระดาษ A4 ลูก
ฮะ ให้ทุกคนเตรียมกระดาษ A4 ด้วยนะ เราจะได้มาทำตา
ทุกคนเตรียมกระดาษ A4 ด้วยนะเราจะได้มาทำตา
ตัวเครื่องเสียงสะท้อนนะคะทุกคนไม่ต้องตกใจ
ตัวเครื่องเสียงสะท้อนนะครับทุกคนไม่ต้องตกใจ
ไปปิดสวิตช์ก่อน
เงียบเหรอ เปิดทีนึง
ใช่ โอเคเราได้ไปปิดเครื่องเสียงสวิตช์มาแล้ว เอาใหม่ เราเร่งเวลาไม่เป็นอ่ะเพราะว่าเราเพิ่งทำวิดีโอครั้งแรกนะ
ตัวท็อปสุดเลยคือตัว RS ถัดลงมาคือคันนี้ Ultimate รองลงมาคือตัว Elegant และตัวเริ่มต้นคือตัว Active ครับ 19,000 Isuzu ภาพโดยรวมก็จะมีให้เลือกอยู่ 2 เครื่องครับ ก็คือตัวดีเซล 1.9 และดีเซล 3.0 ลิตร ถ้าเป็นตัว 1.9 จะอยู่ที่
โอ้ย
นะคะ
150 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่
เฉยๆไม่มีอะไร
350 นิวตันเมตรแต่ถ้าเป็นตัว
ไปนอนเลยเธอเนี่ย
3.0 จะอยู่ที่
เข้าห้องเดี๋ยวนี้
วันอะไร
190 แรงม้าและแรงบิดสูงสุด
ไม่เอาอ่ะ
วันอะไร
อยู่ที่ 50 นิวตันเมตรแน่นอนว่าถ้าคุณต้องการความแรงความเร็วที่มากกว่า
วันหยุด
คุณจะต้องเลือกตัว 3.2 plus อันนี้ก็คือจะเข้าเกณฑ์มาตรฐาน Euro 5 แล้ว เขาจะมีตัวกรองนะครับ VP Flywheel แต่วันนี้คือมันจะมีแถบข้าง
2024 นะ ในแง่ของสมรรถนะในการขับขี่จุดหลักเลยและจุดที่สำคัญเลยที่แตกต่างกับตัวก่อนๆก็คือในแง่ของการที่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับอันนี้คือมันจะช่วยได้เยอะมากในเรื่องของการควบคุมและน้ำหนักสมมติถ้าเราดูรถเปรียบเทียบของ Isuzu Mu-X ไปก่อนเลยแล้วกันในตัวก่อนๆนะครับ
คือวันนี้มันจะทำให้สโลว์ คือเราแบบ ฝรั่ง เราอยากเร่งเวลานะแต่ว่าเร่งไม่ได้อะ เร่งไม่เป็น ทุกคนสามารถตกแต่งตามใจชอบได้เลย ตกแต่งหมีหมาหมู
มันจะไม่ได้เป็นแบบพวงมาลัยไฟฟ้ามันจะเป็นแบบไฮดรอลิก
หมูผีเสื้ออะไรก็ตกแต่งได้นะคะ
ซึ่งการที่เป็นแบบนั้นนะครับ
ตกแต่ง
คือน้ำหนักอ่ะ
หน้าตาตกแต่ง
มันจะค่อนข้างหนักมากๆเลย ถ้าเราขับโดยเฉพาะถ้าอยู่ในความเร็วต่ำขับอยู่ในเมือง
หมวก ตกแต่งหมวกซันตาคลอสตกแต่ง หูตกแต่งจมูกก็ตกแต่งได้เลยนะคะ
หรือว่าแบบอยู่ในซอยในหมู่บ้านหรือว่าแบบสมมติเราจอดรถอยู่แล้วแบบเราจะถอยรถออกหรืออะไรแบบเนี้ย
เราไม่ได้บังคับนะคะให้ทำแบบไหน
คือ first impression ตอนที่เราจับพวงมาลัยอ่ะในรถกลุ่มนี้สักส่วนใหญ่นะครับ ถ้าไม่ได้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าคือมันจะหนักมากๆและระยะยาวอะครับ
เราไปไม่ได้
ถ้าเราจะขับไปไหนไกลๆอ่ะคือเราจะยังไม่รู้สึกนะตอนนั้นอ่ะแต่พอเราไปถึงจุดหมายปลายทางหรือว่าครึ่งทางก็ได้พอเราพักเบรกแบบเนี้ยบางทีอ่ะมันจะรู้สึกถึงความเหนื่อยแต่การที่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยโดยเฉพาะของตัว Isuzu Mu-X ตัวนี้นะผมบอกเลยว่ามันถือว่าช่วยได้เยอะมาก เพราะว่าน้ำหนักมันเบาจริงๆเปรียบเสมือนถ้าคุณเทียบกับตัวก่อนอ่ะ
ทุกคนเราใส่ไม่ได้อะงั้นเอาอื่นนะ
มันเบาลงแบบเท่าตัวหนึ่งเลยเผลอๆมากกว่านั้นด้วยซ้ำไปแต่เนี่ยที่ผมขับอยู่ในหมู่บ้านนะครับ ก็เพราะว่าจะลองพวงมาลัยไฟฟ้าในความเร็วที่หลากหลาย
แต่ ถ้าใครไม่อยากปิดรูก็ไม่ต้องปิดนะแต่ว่าพี่อยากปิดให้หมดเลยอะ
ถ้าผมขับอยู่ในความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรอย่างแบบนี้ที่ผมไป
เพราะว่ามันจะได้สโลว์
เนี่ย ผมยังสัมผัสได้เลยว่าพวงมาลัย
อะถ้าอันไหนอะพี่ทำแล้วมันสโลว์
เบาพอควร นะครับ ไม่ได้รู้สึกหนักเลยคือมันเห็นความแตกต่างได้ชัดเจนเลย
พี่ก็จะ เอ้ยไม่ใช่ เรียกพี่เพื่อน
เยอะ ขึ้นนะครับ อันนี้คือจะเป็นตัวไฮไลท์หลักๆเลยในการที่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าของตัว Isuzu Mu-X ปกติเราจะต้องออกแรงเยอะอยู่พอควร
น้อง หนู งั้นหนูก็จะ
สมมติถ้าเราแบบอยากจะเปรียบเทียบภาพเล่นๆน่ะ
พี่ก็จะ
คือมันจะได้ feel แบบเหมือนแบบดัมเบล
สรุปจะเรียกพี่หรืออะไรเนี่ย
10 กิโลกรัมนะครับ ยกตัวอย่างละกัน มันจะลดลงมาเหลือประมาณ
พี่ น้องๆก็ทำตามได้เลย
2 ถึง 4 กิโลกรัมได้เลยนะโดยประมาณนะครับ มันเบาจริง มันเบาจริงในตัวนี้นะครับ ไม่ได้แปลว่าพวงมาลัยไฟฟ้าทุกคันนะครับมันจะเบาแบบนี้นะ
ใช่ปะ
ไม่ใช่นะครับ แต่แน่นอนว่ามันเบาลงถ้าเปรียบเทียบแล้ว แต่มันจะช่วยในเรื่องของการควบคุมด้วย เพราะว่าเวลาเราจะหักซ้ายหักขวา มันจะตอบสนองได้เร็วกว่าด้วย แต่แน่นอนข้อเสียมันก็คือในเรื่องของการบำรุงรักษา สมมติถ้ามันมีปัญหาต่างๆนะครับ
สวัสดีค่ะชื่อพี่
อันนี้คือเป็นข้อสังเกตเท่านั้น แต่ถ้าเราพูดถึงในเรื่องของคุณภาพและประสิทธิภาพในการใช้งานอ่ะ พวงมาลัยไฟฟ้ามันจะตอบโจทย์มากกว่าไฮดรอลิกแน่นอนนะครับ เราเวลาเนี่ย พวงมาลัยมันก็จะรู้สึกเบา ทำความเร็วสามารถทำได้ ผมไม่ต้องใช้เท้าเลยครับ เดินเข้าไปมันจะมีสัญญาณเตือนครั้งหนึ่งตึ๊ดแล้วเราก็ก้าวออกไป
โอเคเราก็จะ
มันก็จะเปิดให้อัตโนมัติเลยนะครับ
เราทำเสร็จแล้วทุกคนก็จะได้
อันนี้คือเป็นเซ็นเซอร์จากด้านท้ายนะฮะ
อย่างนี้เลย
ที่ควบคู่กับตัวรีโมทแปลว่าเราก็จะต้องมีรีโมทอยู่ด้วยนะครับ Adaptive Cruise Control มีให้ Paddle Shift มีให้ เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้า Auto Brake Hold มีให้ USB Type C กระจกพับแบบไฟฟ้า คือทั้งหมดเนี่ยมีให้หมดเลยครับ คือถ้าพูดถึงออปชันรวมๆของตัว Mu X อะผมถือว่าประทับใจมากๆมีให้ครบจริงๆ
โอเคเราเมื่อกี้ เราไม่ได้ฝันอะไรนะคะเราละเมอไปเอง นี่ก็จะได้ประมาณเท่านี้งั้นเราขอหยุดเวลาไป
อันนี้ท็อปสุดเลยก็มีระบบความปลอด
ระบายสีก่อนนะ
ลักษณะเพชร
โอเคเราลืมไปว่า เดี๋ยว
ก็เป็นสีดำหลังคาก็เป็นสี
มันจะ คลิปยาวเอ้ยไม่ใช่ดิ
ใน ด้วย แล้วก็กำลังตัดสินใจด้วยนะฮะทีนี้มีคำตอบครับ
เออนั่นแหละ เออไม่ใช่ เราละเมอไปทั่วแล้วสิให้เราเตรียมกระดาษ A4 แผ่นหนึ่งมา
สิ่งที่พลาดทุกท่านนะครับนี่คือ
จริงๆพี่มีอีกเยอะเลยเอ้ยไม่ใช่
บริเวณด้านหน้า
จริงๆเรามีอีกเยอะเอ้ย
ทั้งหมด ทางด้านบนใส่สีดำมาให้ทุกท่าน
ก็จะเลือกเราพี่น้องหนูอะไร
นี่คือกล้องเรดาร์ที่
จริงๆมีอีกเยอะเลย
รุ่น
แต่ว่าเอามาแค่นี้พอ
กล้องเรดาร์ที่ใส่มาให้ในรุ่นท็อปสุดนะครับไม่ว่าจะเป็น Ultimate หรือ RS
ให้เราตัดเลยนะคะ ตัดอะไรก็ได้นะตามใจชอบของพวกเราเลย ความคิด อะไรอ่ะ
มันเหมือนมีพลังงานบางอย่าง
<laughs> เล่นอะไรอ่ะ เนี่ยที่เราชอบบีบนะ อันนี้เราทำตามพี่กุ๊กกี้ ติ๊กต็อกเหมือนเดิม
พี่นาได้อาบน้ำไหม
อาบแล้ว อาบตั้งนานแล้วด้วย
บอกเพื่อนสิ
โอเค
บอกเพื่อนสิ
อันที่
อาบหรือยังบอกเพื่อนสิ
เราเตรียมมานะคะ เราเอาดินสอหรือปากกาเมจิกนะคะ มาระบายสี
แล้วบางคน
ดินสอหัก
บางทีเขาอาจจะมีรถ
ใช้ประมาณปากกาเมจิก
อาจจะลังเลว่าเฮ้ย รถ
ก็ได้
มีส่วนลดจากดีลเลอร์ต่างๆอาจจะมองมุมนี้ได้นะครับโอเคถ้าคุณยอมรับตรงนั้นได้ก็โอเค
คนระบายเลยถ้าใครไม่มีปากกาเมจิกไม่ต้องเสียใจ
แต่ก่อนที่จะยอมรับได้ผมอยากให้ลองขับก่อนอยากให้ลองขับทั้ง 1.9 ลิตรและ
นะคะใช้ดินสอหรือสีดำก็ได้
2.2 ลิตร Sport แล้วคุณจะตัดสินใจได้ว่าคุณจะเอาส่วนลดในรถราคาที่ต่ำกว่าแต่อย่าลืมนะครับว่าถ้าคุณเลือก
จากนั้น ให้เรา มันไม่ ออกอ่ะ
1.9 คุณไม่มีนะพวงมาลัยไฟฟ้าให้เลือกคุณไม่มีนะแพ็กเกจ RS ถูกต้องไหมแต่สำหรับบางคนที่มองเกรด
ก็เราไม่ได้ทำคลิปปัญญาอ่อน
Active ละกันมองเกรด
เนาะ
Elegant ละกันระหว่าง 2.2 Max Force กับ Elegant 1.9 ในเกรดเดียวกันเอาอะไรดี
เราไม่รู้ว่าเราทำไมพวกเราต้อง ด้วย
อย่างที่ผมบอกครับ
โอเค เราก็ติดตาลงไป
ลองขับก่อนทั้งคู่ ลองขับก่อน แล้วค่อยเลือกราคาส่วนลดที่มันไม่ได้เย้ายวนใจมากนะ
น่ารักว่ะ
คุณอาจจะมาเลือกตัวนี้ก็ได้หรือต่อให้มันเย้ายวนใจคุณอาจจะเลือกตัวนู้นก็ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมค้รับ
ก็น่ารักนะ น่า รักก็ได
เพราะ 2.2 Max Force กับ 1.9 ลิตร Blue Power เดิม ผมบอกเลยต่างเยอะไหมต่างเยอะแน่นอน
จากนั้นเราก็มาวาดปาก
character ของตัวรถเนี่ยจะเห็นเลยครับว่า torque 400 นิวตันเมตรนะครับ ตั้งแต่ 1,600 รอบจนถึง 2,400 เนี่ยมันลากได้กว้าง ยิ่งไปเทียบกับ 2.4 ลิตรของ Fortuner นะตัวนี้ขับสนุกกว่า
<laughs> ทำไมปากน้องเป็นแบบนี้
เดิมๆโรงงานนะครับ เอาเดิมๆโรงงานมา
น้อง
compare กัน เพราะตัวนี้มันใหม่กว่า แล้วเกียร์คือเราผ่านแค่
ปาก
torque เยอะเนี่ยมันยังไม่เห็นความต่างเท่าไหร่
น้อง
แต่พอ torque เยอะขึ้น
ปากเหลืออะไร
มาตัดกับเกียร์ลูกใหม่ที่มันต่อเนื่องขึ้นระยะเกียร์ต่อเกียร์ชิดขึ้น
อ่ะ จากนั้นเราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ
มันเลยทำให้มันเห็นผลต่างชัดเจนมากเมื่อเทียบกับ
วิธีเดิม
1.9 ลิตรเกียร์ออโต้ 6 สปีดเดิมเนี่ยครับผมอธิบายง่ายๆแค่นี้จะเข้าใจเลยนะครับส่วนช่วงล่างครับเน้นเก็บอาการดีนุ่มนวลค่อนข้างที่จะลดอาการเต้นอาการดีดของช่วงล่างไปค่อนข้างเยอะนะครับใน
นี่ไง เราก็ ติดปากลงไปเลย น่ารักอ่ะ
Mu X เมื่อเทียบกับกระบะ D-Max เนาะซึ่งถ้าคนที่ไม่ชอบรถย้วย
เราก็ลองบีบอุ้ย slow motion มาก
อาจจะต้องไปเก็บช่วงล่างเพิ่ม
<laughs> โอเค
ไปแต่งเพิ่มไปเปลี่ยนโช้คไปเปลี่ยนสปริงก็ว่ากันไปแต่สำหรับคนที่ขับรถไม่เร็วเน้นใช้งานมีฝาครอบคอสะพานไม่ได้เจอตลอดเวลา
สำหรับคลิปนี้เราก็ขอบคุณนะคะที่มาดู เยอะๆให้ถึงหมื่นเยอะเนาะ ขอบคุณค่ะ
จะถูกใจอาจจะมีครับอาการที่ช่วงล่างด้านหลังเนี่ยมีบ้าง
กดติดตามด้วย กดใจด้วย คอมเมนต์ด้วย
แต่ถ้าจะไปเทียบว่า firm ขับเนียนรอยต่อของเกียร์ดีผมก็ยังยืนยันว่าวันนี้เนี่ยเอเวอเรสต์โดดเด่นแต่เอเวอเรสต์เนี่ยจะมีความกระด้างมาก
ถ้าใครอยากทำตามก็ทำตามได้เลยนะบ๊ายบาย